สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมและรายการรู้เรื่องสื่ออีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาดูประโยชน์ของการรวมตัวเป็นเครือข่าย ผู้บริโภคสื่อวิทยุและโทรทัศน์กันครับ ประโยชน์ของการรวมตัวเป็นเครือข่ายผู้บริโภคสื่อ มีหลายข้อเลยครับ เริ่มจาก 1. สามารถขอทุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ 2. เป็นตัวแทนผู้บริโภคสื่อวิทยุและโทรทัศน์ ในการเสนอแนะเกี่ยวกับกฎหมาย นโยบายในการกำกับดูแลสื่อวิทยุและโทรทัศน์ หรือมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นครับ 3. มีสิทธิในการใช้คลื่นความถี่ตามกฎหมายบัญญัติ ให้มีการจัดสรรคลื่นความถี่สำหรับภาคประชาชน ไม่น้อยกว่า20%4. เป็นหน่วยงานหรือมีบทบาทในการรับเรื่องร้องเรียน ที่จะเชื่อมโยงกลไกของสำนักงานกสทช.ครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าการรวมตัวกันของผู้บริโภค สื่อวิทยุและโทรทัศน์ไทย จะเป็นจุดเริ่มต้นของการกำกับทางสังคม คราวหน้ากลับมาติดตามรายการรู้เรื่องสื่อได้ใหม่นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ